When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้กาก้าพารวยนะครับก็มากับเหรียญสิบบาทรุ่นเก่าเช่นเดิมนะครับเพราะว่ายังไม่ครบทุกปีพศนะครับพี่น้องทำข้อมูลให้พี่น้องยังไม่ครบทุกปีพศอ่าวันนี้มาถึงเหรียญปีพศนี้แล้วนะครับ
Surrender to you.
อาจะเป็นอย่างไรนะพี่น้องมีราคามากน้อยขนาดไหนมีความต้องการหรือไม่นะครับอ่าก็รับข้อมูลกันในคลิปวิดีโอคลิปคลิปนี้ให้ละเอียดนะครับว่าเรามีความต้องการในลักษณะเหรียญแบบไหนนะครับ เหรียญสิบบาท ผลิตออกมาถือได้ว่าเยอะมากๆและก็มีหลายๆปีพศด้วยกันที่ถือได้ว่ามีราคาการประเมินสูง นะครับการประเมินนั้นไม่ธรรมดานะพี่น้องซึ่งเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันมีราคาการประเมินเมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญแล้ว สูงพอได้ยอดการผลิตนั้น น้อยนิดนะครับเมื่อเทียบกับ ประชากรไทยเราเจ็ดสิบล้านเจ็ดสิบกว่าล้านเนี่ยนะครับอ่าเมื่อเทียบกับประชากรจำนวนประชากรไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคนถือว่า เหรียญ ปีพศนี้น้อยมากนะพี่น้องน้อยมาก ซึ่งราคาจะเป็นอย่างไรก็ฝากติดตามกันนะครับอาก่อนที่เราจะ มาพูดกันเรื่องเหรียญสิบบาทปีพศนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับกาก้าพารวยนะครับห่างหายจากช่อง YouTube มาค่อนข้างที่จะยาวนานก็ต้องขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาด้วยนะครับเพราะว่าภาระต่างๆนั่นเองเนาะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาในการเอาเหรียญต่างๆมารีวิวฝากพี่ๆน้องๆพร้อมแล้วเราไปที่ ข้อมูลเหรียญกันนะครับเหรียญสิบบาทเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทองด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับลักษณะเหรียญนั้นรู้สึกว่าจะสึกหรอเยอะมากนะพี่น้องรู้สึกว่านะครับไม่ใช่รู้สึกละมองเห็นเลยนะครับสึกหรอเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวต่างๆเราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับลวดลายเล็กๆน้อยๆเนี่ยถือว่าสึกหรอเยอะมาก ส่วนตัวอักษรก็ล้มนะครับพี่น้องล้มและก็ทำให้ตัวอักษรนั้นหนา ซึ่งสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจนวงขอบนะครับมีการสึกหรอบุบเยินต่างๆนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลัง กลางเหรียญนั้นนะครับมีรูปพระปรางพระปรางนั้นเราเห็นได้ถึง รอยสึกหรอเยอะมากนะครับแต่นะพี่น้องปีพศนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องมี ในลักษณะเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามอยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเรายินดีนะครับทักเข้ามาได้มีกี่เหรียญนะครับทักเข้ามาได้สำหรับเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับยอดการผลิต เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับอ่านั่นคือยอดการผลิตส่วนราคานะครับราคา ยู เอ็น ซี เขาประเมินที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแต่ส่วนราคาการซื้อขายนะครับส่วนราคาการซื้อขายในเว็บเพจเว็บไซต์เหรียญปีพศนี้ก็ยังมีการซื้อขายกันอยู่นะอ่ามีการซื้อขายกันอยู่ แต่เหรียญที่สึกหรอเยอะๆก็ถือได้ว่า ความต้องการของนักสะสมก็น้อยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องมีลักษณะเหรียญที่สวยๆงามๆสภาพสมบูรณ์อยากจะแบ่งปันให้เราก็ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบ นะครับถือว่าเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่มีประวัติ ในช่วงระยะปีนะครับถือว่าเป็นประวัติที่ทุกคนนั้นจดจำไปถึง วันตายเลยทีเดียวนะครับอ่านั่นก็คือ วิกฤต นะครับวิกฤตที่มันโหมกระหน่ำเข้ามาในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับอาทำให้หลายๆคนนั้นล้ม นะครับไอ้ล้มนี่ไม่ใช่ว่าเดินสะดุดขาล้มนะครับก็คือการค้าการขายต่างๆนะครับไปไม่รอดนั่นเองเนาะอ่าเงินบาทลอยตัวนะครับเงินบาทลอยตัวแล้วก็ทำให้ธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับหลายๆบริษัทปิดตัวลง เนาะอ่าแล้วก็อีก หลายๆองค์กรนะครับก็มีปัญหา ไปตามๆกันสำหรับวิกฤตต้มยำกุ้งเนาะของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้น เราจงเอาวิกฤตเนาะกลับมาให้เป็นโอกาสนะพี่น้อง <laughs> เป็นโอกาสอย่างไรนะครับก็คือเราเก็บเหรียญที่ปีพศนี้นะครับพี่น้องเอาไว้ในโอกาสข้างหน้าไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับเหรียญปีพศนี้ถึงแม้ช่วงนี้ ยู เอ็น ซี เขาจะประเมินเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแต่การซื้อขายตามเว็บเพจเว็บไซต์นะครับพี่น้อง เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะครับ การซื้อขายในสภาพที่สวยๆงามๆนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีสวยเทียบเท่า ยู เอ็น ซี นะครับ กาก้าพารวยยินดีให้ถึงเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับเหรียญละหนึ่งร้อยบาทสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบถือว่าสูงนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ